นี่คุณ คุณจะวิ่งไปไหนเดี๋ยวก็หลงป่าหรอก นี่รอผมด้วยดิ
อันนี้ก็โดน
เจ็บป่ะ
นี่คุณ คุณคุณจะไปไหนเนี่ย นี่คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ
ถ้าทางมันจะวิ่งมาทางนี้ครับนาย
นี่ อยู่ดีๆอ่ะหมูมันก็วิ่งมาชนปังตอเว้ย โชคดีเลยอย่างนี้วะ
คุณพอได้แล้วจะไปไหนเนี่ย หยุดแล้ว คุณคุณหนีไปก่อนเลยเร็วคุณหนีไปก่อน
ไอ้ใจครับใช้ทางลัดไปดักหน้ามันไว้เว้ยได้ครับนาย ไปมาตามไป
นี่ ใครไม่ได้อะไรแผลงๆนะคะ นี่มันดึกดื่นแล้วมาจุดประทัดเล่นกันได้ยังไง จันป้า ใครจะมาจุดประทัดฮะดึกดื่นป่านนี้แล้วอะคิดบ้างไหม แล้วมันเสียงอะไรฮะ
เออ ทุกคนปลอดภัยดีก่อนครับ
เอออาคินกับอาจารย์นายยังอยู่ในป่าค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะนะคำอ้าย
เออก็บ่พูดเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นพวกพรานเถื่อนออกมาลอบฆ่าสัตว์หรือไม่ก็พวกขนยาเสพติดข้ามชายแดนมาครับ
งั้นเสียงเมื่อกี้ก็ เสียงปืนนะสิคะ
ฮะ เสียงปืน
เฮ้ยสองพี่ครับเฮ้ย
โอ้โห
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีอะคะนะคำอ้าย อาคินกับอาจารย์นายยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะคะ
ถ้าจะอ่านแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตามหาพ่อเลี้ยงกับอาจารย์นายเองให้ทุกคนนะครับรออยู่ที่แคมป์นี้นะครับอย่าออกไปไหนเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ทำไงดีล่ะนิดา
โอ้โหอาคินอาจารย์นาย ฉันไม่น่าคิดแผนบ้าๆนี้เลยอะ สมคุณ ขออย่าให้สองคนนั้นเป็นอันตรายอะไรเลยเถอะ
เอาหยุด อย่าขยับ